สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่อยุธยานะครับเดี๋ยวพามากินบุฟเฟ่189นะครับผม อยุธยาครับผมวันนี้เปิด ตั้งแต่บ่าย 3นะครับ5 ทุ่มนะครับผมมีโครงการคนละครึ่งนะครับผมนะ รับคนละครึ่งนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐธงฟ้ามาได้เลยครับผม รับทุกอย่างครับผมมาได้เลยครับผมร้านเอสหมูกระทะ อยุธยาครับผม มาร้านได้เลยนะครับตรงนี้ก็จอดได้นะครับผมเอสทุเรียน ครับผมร้านเปิดใหม่แนะนำเลยนะครับร้านเปิดใหม่นะประมาณ2 เดือนแล้วครับแต่ว่าของดีมีคุณภาพครับผมนี่เดี๋ยวมาชมนะครับผม นี่ เดี๋ยวน้อย เดี๋ยวจะมาทานของอร่อยๆนะครับผมนี่ตามเตาได้เลยนะ ประมาณนี้ครับผม ร้อนๆเลยนี่ย่างให้ มาได้เลยครับผมรับกัน เนี่ย เมนูประมาณ50นะครับมากกว่า50รายการนะครับผมเดี๋ยวด้านหน้าไปเลือกได้เลยนะครับผม นี่จ้ะ มีปูมีเนื้อสไลด์มีหอยมีหมึก นี่ครับ น่ากินนะครับผมคุ้มนะครับ189 บาทครับผม นี่ครับประมาณนี้ ไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับครับผมมารู้จักเจ้าของร้านเนาะชื่ออะไรเนาะ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมนะคะ เป็นเจ้าของร้านเอสหมูกระทะแอนด์ซีฟู้ด
ครับผม จ้า พิกัด
ค่ะพิกัดร้านนะคะ อยู่หน้าสวนสมเด็จค่ะ ถ้าเกิดมาทางโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ เลยโรงพยาบาลมา 800 เมตรค่ะ ร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
จ้า
มีป้ายเห็นชัดเจนค่ะว่าเอสหมูกระทะค่ะ
นี่ครับ นี่นะครับผม ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรนะคะ 063-050-7154 ค่ะสามารถโทรมาได้ค่ะ
จ้า จ้า
แล้วก็เราก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ
ครับ ชมหน่อยครับผมว่าเรามี
พาชมค่ะ อันนี้เป็นรายอาหารคร่าวๆค่ะ
ครับผม
ของภายในร้านนะคะ มีเนื้อสไลด์
จ้า
สันนอกสไลด์นะคะ หมูชาบ
คูรับ
สามชั้น สไลด์ค่ะ สบายนาง ปูม้า
จ้า
หอยหวาน หอยแครง
ครับ
แล้วก็มีพวกกุ้งค่ะปลาดอลลี่
จ้า
ปลาหมึก
เยอะเนาะ
เบคอนลมควัน
จ้า
แล้วลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากกินแบบไหน เรามีบริการทั้งชาบูปิ้งย่าง
จ้า
แล้วก็หมูกระทะค่ะ
หมูกระทะครับอ๋อ
ส่วนลูกค้าสามารถเพิ่มได้ก็คือจะเป็นเตาชาบูหรือจะเป็นเตาปิ้งย่าง
จ้า จ้า
เพิ่มในราคา
ใช่ครับ
39 บาทค่ะ
อ๋อครับผมก็
ค่ะแล้ว
มีมากกว่า50รายการใช่ไหมได้ยินข่าว
มากกว่า 60 รายการเลยค่ะยังไม่รวมของทานเล่น
60 รายการเลยนะตอนนี้ จ้ะโอเคแล้วพาชมข้างใน
พาชมด้านในค่ะ
ไป
อันนี้จะเป็น หมูหมักนุ่ม
จ้ะ
หมูงา แล้วก็จะมีพวกสามชั้นค่ะ ตับสไลด์ เสี่ยงจี้ หมูชาบู หมูเด้งเบคอน
ครับ
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
เนื้อหมักนุ่มนะคะ
ครับผม